Just a touch of your love is enough to knock me off of my feet. Just a touch of your love.
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุผู้ทุกคนนะคะเมื่อนี้ค่ะได้รับข่าวดีจากเพื่อนทั้งแชททั้งโทรมาบอกว่า ให้มาเอาของดีนะเธอ มันเป็นของขลังของดีมากให้เธอรีบออกมาเอาเลยนะก็ดูเวลานะตอนนี้เวลา บ่ายสองครึ่งแดดกำลังร้อนๆเลยพี่น้องข้อยกำลังคิดว่าข้อยสิออกไปเอาหรือบ่ออกไปเอาดี แต่เพิ่นว่ามันเป็นของขลังของดีข้อยก็อยากได้อยากรู้กันว่ามันเป็นอีหยังนะคะก็เลยจะออกเอาอยู่จักหน่อยแต่ว่าจะฟ้าวไปฟ้าวมานะคะยังย้านโควิดช่วงนี้โควิดยิ่งระบาดนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนนะคะการ์ดอย่าตกร่วมด้วยช่วยกันนะคะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกไปไหนนะคะอยู่บ้านนะคะไปไหนก็ใส่แมสล้างมือบ่อยๆช่วยได้แน่นอนค่ะ เอาเป็นว่าเราชมกันเลยนะคะว่าของที่เพื่อนบอกนั้นเป็นอะไร ได้มาแล้วนะจ๊ะนี่คือ เลสเงินหลวงพ่อรวยน้ำหนัก4บาทเลสเงินแท้จากวัดตะโกนะคะได้มาแล้วนะคะพร้อมเลขต่อโค้ด หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สรรหาแล้วพี่น้องอยากได้จะโดนแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าก็บ่มีโอกาสจะเทื่อเนาะมันก็หายากอยู่ แต่ว่าของรุ่นแรกมันก็หายากอันนี้เพิ่นปลุกเสกแล้ว นะคะปลุกเสกแล้วนะคะ เลขต่อโค้ด59นะคะ59นี่นะคะ สวยก็สวยอยู่ก็สวยนะ แต่ว่าเราเอาไว้เป็น ประมาณนี้ คุณค่าทางใจนะคะเป็นคุณค่าทางใจ เกศหลวงพ่อรวยเงินแท้ ข้างหลังก็จะมี เลขต่อโค้ดนะคะข้างหน้าก็จะเป็น ลงยา เป็นแบบลงยานะพี่น้องพระมงคลสิทธิจารย์หลวงพ่อรวยปาสาธิโกวัดตะโกอำเภอภาชีจังหวัดอยุธยาไตรมาส59รวยรวยรวย ค่ะก็ สวยสมกับที่หามานานนะคะได้มาแล้วนะคะ ถูกให้รวยๆด้วยพี่น้องเอ้ย สมกับ ไม่มี อุตส่าห์ตามหามานานประมาณนี้นะคะประมาณนี้ สวยถูกใจอยู่ค่ะแบบลงยาพร้อมนะพี่น้องหายากค่ะ หายากซุมื้อนี้บ่ค่อยมี โอเคค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ ช่องน้องใหม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย